ก็เราเพิ่งรู้ก็ต้องมาเนี่ย ก็มาก็มาสู้เขา
ผมซื้อกินคิดว่า มันไม่อร่อย
ครับ นักข่าวครับ ครับ
มามาดมๆอันนั้นนะทิ้งเลยครับ แล้วเราเอาไว้ท้ายไอ้พวกนี้ไว้หน้าอ่า ไอ้พวก อาบ้านนม ไปเหรอ ไปเด็กไปน้ำหม้อเลย ไปไหนอ่ะโน่นนะ
ติดเชื้อในแผลรูป แล้วก่อนทำต้องทำฟันทำอะไรหมด หมอบอกว่าติดเชื้อที่มันน่ากลัวจะเปลี่ยนตัว สิ่งแรกไม่กล้าทำเสร็จ
<laughs>
ทางทางกองบังคับการเราก็มีภารกิจในการสืบสวนจับกุมนะครับ สินค้าปลอมแล้วก็นะครับ แล้วก็ทีนี้มันก็เกิดจากว่า ผู้บริโภคเนี่ยก็มีการร้องเรียนเข้ามา
ครับ
บางส่วนว่า เออเอ๊ะเนี่ยมันทำไมราคาถึงถูกกว่าท้องตลาดมันเป็นยังไงอะไรไง ประกอบกับทางบริษัทเนี่ย เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยครับเขาก็ได้ช่วยกันหาข้อมูลนะครับ
ครับ อืม
ก็ทำการสืบสวนเรื่อยมาก็จนกระทั่ง ทราบว่าตรงนี้เป็นแหล่งผลิต
ครับ
ก็แหล่งผลิตก็จะมีหลักๆก็จะมีของตามแม่ครัวมีซอสภูเขานะครับ แล้วก็เป็นยันวอยุน
ครับ
ก็เมื่อเช้าก็เลยไปขอหมายศาลเข้าทำการตรวจค้นนะครับสามจุด
จากการเข้ามากดอ่าเข้ามาวันนี้นะฮะได้มีการของอุปกรณ์ที่ว่าเยอะไหมฮะ
ก็เรียกได้ว่าครบวงจรครับ เพราะว่าอย่างตรงนี้สถานที่นี้ก็คือเป็นแหล่งผลิต ตัวซอสนะครับ
ครับ
ก็จะมีวัตถุดิบทั้งหลายแหล่
อืม
แป้ง เป็นน้ำซอส เป็นเกลือ เป็นผงชูรส
ครับ
สารกันบูดอะไรต่างๆเนี่ยเรียนได้หมดครับ ส่วนอีกสองแห่งเนี่ยก็จะไปเจอพวกฉลาก
ครับ
ฉลากที่ปิดขวด พวกเอ่อเป็นแผ่นเพลทที่ ที่สกรีนขึ้นมานะครับเป็นเป็นแล้วก็เป็นตัว
ครับ
เขาเรียกเป็นแม่แบบของตัวฝาที่เป็นพลาสติกนะฮะ
อืม
เราก็ได้ได้มาทั้งหมด ได้มาทั้งหมด
โอเค หม้อตรงหม้อต้มหมดเลยอ่ะ
หม้ออยู่ฝั่งนู้น
มันไม่ติดมันมันมันเข้าทางโกดังเลขที่หกสิบ
เบิร์ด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 ไปไหน เบิร์ดเดี๋ยวให้ไป
อ่าที่เข้าที่เข้าของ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 พี่นะ ที่เข้าเจอ แล้วแล้วอีกจุดหนึ่งอำเภอเมืองเหมือนกันอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเหมือนกัน แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เก็บสลากนะบ้านเลขที่หกสิบแปด หกสิบแปดทับสิบเอ็ด อ่า
น้ำจะรั่วนะต้องปิดวาล์ว
นักข่าวตกข่าวที่ไหน แล้วโทรหาอาพาราเอ๊ะไม่มีนักข่าว
ทีหลังโทรตรงดิทีหลังยิงตรงดิยิงตรง
เบอร์อะไรล่ะ
ตาม ตรวจสอบ สินค้าปลอมของบริษัทจังหวัดลำตาแม่ครัวนะครับ
สืบทราบมานานไหมฮะ ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยฮะ
เป็นเดือนแล้ว
อ๋อเป็นเดือนแล้ว
มาก็เป็นเดือนแล้ว
แล้วส่วนมากไอ้ที่เขาเอาไปขายนี่เขาจะไปขายไหนพอที่เราสืบทราบมาพอรู้ไหมฮะ
ไปขายตามตลาด
ตามตลาดนัดต่างๆ
ครับผมแล้วก็ส่งตามยี่ปั๊วที่เขาคิดไม่ซื่อต่อลูกค้า
อืม
ครับผมยี่ปั๊วครับ
เขาส่งกี่จังหวัดฮะ เยอะไหมฮะ
เอ่อเท่าที่รู้ก็มีนเอ่อนครราชสีมาบุรีรัมย์
ครับ
เพชรบูรณ์เชียงใหม่ตาก
อืม
ลพบุรีครับผม
ในจังหวัดนครนายกไม่มี
นครนายกไม่มีผมเดินตลาดอำเภอเมืองนครนายกแล้วไม่มี
อาจจะเป็นที่เป็นเป็นเป็นตามเปิดท้ายมีเป็นไปได้ไหมฮะ
แม้ เป็นไปได้
อาจจะเป็นที่เปิดท้ายเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเปิดท้ายในจังหวัดนี่ขายถูกมากเลย
ครับ คือของถูกๆของดีของถูกไม่มี
อืม
ของดีของถูกไม่มี ส่วนมากที่เป็นของถูกเนี่ย สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของปลอมทุกยี่ห้อ สินค้าในที่ใช้ในครัวเรือนก็มีพวกถ้าเป็นซอสหอยก็เป็นของผม ถ้าเป็นพวกภูเขาทองเป็นพวกเด็กสมบูรณ์พวกนี้เป็นของขายดี
ครับ
ของขายดีจะปลอมทุกตัวเพราะว่าเขาปลอมแล้วก็ขายได้ แม้แต่เป็น อายิโนโมโตะหรือรสดีอะไรพวกนี้ก็ก็ก็มี
แล้ววันนี้ที่พี่เข้ามาเนี่ยฮะเห็นเห็นอ่าเครื่องไอ้ที่เขาผลิตมาเนี่ยเยอะไหมฮะ
เอ่อ เยอะ
เป็นเป็นพวกอะไรที่มากที่สุดเลยครับ
วันนี้ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
ที่นี่เป็นซอสหอยครับ
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยก็ไล่เลี่ยกันนะซอสหอยภูเขาทองแล้วก็เด็กสมบูรณ์
อืม แสดงว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานใหญ่ฮะเพราะว่าเห็นกล่องเกิงลังอะไรเพียบเลย
เอ่อ ถามว่าใหญ่ไม่ใหญ่ เจ้านี้เคยจับมาแล้วโดนจับแล้วหนึ่งครั้ง
อ๋อจากที่ไหนครับ
เมื่อปีห้าสามแถวนครปฐม
อ๋อก็คือย้ายโรงงานมาอยู่ที่นครนายก
ครับผมแถวนครปฐมแล้วก็ กรุงเทพ
อืม
แถวฝั่งธน
แสดงว่าพวกนี้ก็จะย้ายเปลี่ยนโรงงานไปเรื่อยๆอ๋อ
ย้ายไปเรื่อยครับตรงนี้ย้ายย้ายง่าย เดิมก็อยู่บ้านนะแล้วก็ย้ายมานี่
อ๋อ
เดิมอยู่บ้านนา
อ๋ออยู่ที่บ้านนา
ครับผม เพราะลูกจ้างส่วนมากจะเป็นพวกแรงงานต่างด้าว
อืม
จะไม่ใช่คนไทย ครับผมเป็นอย่างนี้ แล้วก็ก็จะมีพวกมือปืน ทางการค้าเรียกมือปืนไม่ใช่มือปืนยิงคนนะ
เออ
อ่าก็เรียกว่าคนจัดหาของให้
อืมคนจัดหาของให้
อ่าพวกนี้ก็จะ ผสมปนเปไปว่ามีของแท้ด้วยของปลอมด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อ่าบางที ไปเจอร้านค้าบางร้านที่เขาไม่ค่อยชอบลูกค้าที่มาต่อราคา
ครับ
อยากได้ของถูกใช่ไหมเอาตัวนี้ไป
อ่า
เอ้เราจะดูได้ยังไงฮะว่าอันไหนปลอมอันไหนไม่ปลอมฮะ
อืมต้องเอา ฉลากตัวจริงสินค้าตัวจริงกับตัวปลอมมาเทียบกัน
นั่นน่ะนั่นนั่นดิฮะเราจะมีจุดดูตรงไหนฮะอันไหนแท้อันไหนปลอม
มีจุดแตกต่าง ครับ มันต้องดู มันต้องดูถ้าผมพูดปากเปล่าไปตอนนี้คือพี่ก็มองไม่ออกใครก็มองไม่ออก
อืม อ๋อ
ต้องเอาสินค้า
มาเทียบกันดู
แต่พวกนี้ถ้าเราเทียบถ้าเราเทียบให้ดูแล้วออกข่าวออกสื่อเนี่ย พรุ่งนี้มันจะไปทำมาเหมือนเปี้ย
อืม
อืม
ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยไปบอกจุดที่เป็น
ครับ
ดูง่ายๆบอกได้บางจุดแต่ถ้าถ้าบอกหมด มันมันก็ไปทำเหมือนหมดเลย
ไม่ได้นะ มันก็ไปแก้
สักจุดดิฮะสักจุดเป็นตรงไหนฮะที่น่าน่าสังเกตให้ให้ประชาชนสังเกต
ครับผม เอ่อ
ฝาสลาก
ตามจริงก็ดูได้ทุกจุด
อ๋อครับ
จริงๆดูได้ทุกจุด ถ้าถามว่าฝาก็ดูได้สลากก็ดูได้
ครับ
แต่ว่าประชาชนก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือตัวจริงอันไหนคือตัวปลอม
อืมมันถึงก็ฟ้าไปเลย
ครับผมปกติผมจะไปตามตลาดผมก็จะบอก ตามร้านค้าว่าให้ดูของแท้ดูยังไง
อืม
ของปลอมดูยังไงโดยที่เราเอาของปลอมมาที่จับได้ในตลาดนั้นน่ะ กับของแท้ที่เราซื้อมาจากในตลาดนั้นน่ะมาเทียบดู แล้วเขาจะดูเขาจะร้องอ๋อว่าใช่
ระหว่างของแท้กับของปลอมที่เขาผลิตมาเนี่ยฮะถ้าผู้บริโภคเขาโภคเข้าไปเนี่ยฮะจะเกิดผลเสียยังไงครับ
เกิดผลเสียก็เป็นอันตรายต่อร่างกายเท่าที่รู้ก็มีพวกสารกันบูดเยอะ เพราะพวกนี้จะใช้สารกันบูดเยอะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ไม่ค่อยมีคุณภาพคือเน้นถูกไว้ก่อน
อืม ความสะอาดไม่มี
ความสะอาดก็อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยโรงงานอย่างเนี้ยความสะอาดก็ก็ไม่มีอยู่แล้วตามที่เห็นนะฮะ
ครับ
ความปลอดภัย
เพราะของเรานี่ใช้เครื่องจักรราคาหลายสิบล้านนะ
ครับ
แต่มาเจอแท้งน้ำราคาสองสามร้อยที่ใช้กรอกเนี่ยมันก็
อืม
มันมันมัน มันก็ตรวจได้อยู่แล้วลักษณะโรงงานนี้จะไม่ได้ เอส โอ อยู่แล้ว
อือฮึ
อ่าไม่ได้ เอส โอ อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
คาดว่าก็จะทำมาที่นี่จะอยู่กี่ปีเมื่อ
ไม่มันส่งไม่ทันหรอกยังไงก็ต้องเช้า
ไม่ไม่ทันหรอก แต่เครื่องที่กรอกเขาสุดยอดเลยนะ ของกอเนี่ยกรอกมันนั่นเลย
อย่าแจกนะหาเรื่องตาย
ไปดูเครื่องเขามาตรฐาน
นี่ครับท่าเกาะ เดี๋ยว นี่
ตรงไหนมีแต่มีแต่นั่นทั้งนั้นเลย
จะได้เขียนถูกไอ้นี่โจร
นี่แหละความสะอาด
ไปเลยขึ้นมา
ยิ้มเลยมึงอะยิ้มหน่อย เออ
เอาหนุ่มๆขอแรงหน่อย หมดแรงแล้ว
แม่งใหญ่ที่สุดใน NaKhon Nayok แล้วเนี่ย
อืม
นี่โทรบอกตั้งแต่เช้าก็ดีแล้ว
สามสิบห้าบาท
เนี่ยจดชื่อสารนี่ไปดิน็อต
เป็นของปลอมเพื่อให้
ที่เราประชาชนจะดูรู้นะฮะ
เป็นจุดสังเกตอะครับ
โอ้นี่เดี๋ยวต้องทางข้างในเขา
ต้องทางข้างใน
ครับ
อันนี้ได้ใช่ไหม
ผมไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในหน่วยงานตรงนั้น
โอเค
ครับ